ครับสวัสดีครับ พบกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดครับเดือนหนึ่งปีหกสี่ครับผมก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามหนึ่งกำลังใจของท่านครับ เป็นกำลังใจแอดแอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผมครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเลขของเราก็มีเข้าไม่หลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับมาดูครับ สถิติของวันที่ยี่สิบหกครับ ในตารางตรงนี้ของแอดก็มีนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับมีในตารางนะครับสองตัวน้อยปกติครับมีศูนย์มีเก้าครับอยู่ในตารางตรงนี้แอดก็จับ ชุดนี้หลุดไปก็ขออภัยมาณที่นี้แต่ตรงนี้ใครจับตัดตรงนี้เล่น ก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมกับ ชุดในตารางตรงนี้นะครับ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับแอดก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับผม คนที่กดไลค์กดติดตามนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับช่องทางติดต่อมาแอดไลน์มันมากันตรงนี้แล้วผมอยากได้เลขไหนสูตรไหนเด็ดยังไงครับลองครับลองครับ ลองแอดมาดูมาคุยกันนะครับผม มีอะไรก็เมนมาใต้คลิปครับชุดเด่นนะครับชุดเด่นนะครับ ลองครับผม ชุดสองตัว ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ เอาหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชุดสามตัว ครับ หนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็เป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม แอดก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับ แอดให้เป็นแนวทางครับ เราหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ครับ คาดว่าจะมานะครับของวันที่เจ็ดนะครับ ตรงกับวันพุธนะครับชุดสองตัว สามตัวครับ ดูในตารางกันตรงนี้แล้วครับผม ก็ให้เป็นแนวทางนะครับครับสำหรับท้ายคลิปครับไม่มีอะไรมากมายครับ แอด ก็จัดให้นะครับผมหากใครไม่ชอบชุดแอดจัดก็อยู่ สามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันพุธที่เจ็ดเดือนหนึ่งครับผมปีหกสี่ครับช่องทางติดต่อแอดไลน์มาตรงนี้นะครับผมมีชุดสองตัวสามตัวครับผมครับชุดเด่นชุดรองก็ตรงนี้ครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผม แอดก็ขอขอบคุณนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนะครับเป็นกำลังใจนะครับ แอดก็ ไม่มีอะไรมากมายครับผมสำหรับท้ายคลิปนี้ขาดตกบกพร่องอะไรแอดขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ